ครับวันนี้เอางานเชื่อมมาให้ดูครับ มาให้ชมกัน ตัวนี้จะเป็น ปัดเงาเชื่อมตะเข็บนะครับ ปัดเงา ปัดเงา อันนี้ เป็นเชื่อมตะเข็บนะครับ แบบนี้ก็สวยไปอีกอย่างนึงครับ สวยไปอีกแบบนึง รอยต่อของเราจะไม่มีเกยกันให้เห็นนะครับ เพราะว่าเราบานก่อนเราค่อยเชื่อมนะครับ เราบานก่อนเราค่อยเชื่อมประกอบกันนะครับ อ่า แบบนี้ก็จะสวยไปอีก ลักษณะแบบนี้ก็จะแล้วแต่คนชอบครับ งานเชื่อมของเราจะ ไล่ตะเข็บ เหมือนกันหมดทุกตัวนะครับ ไม่มีว่าตัวนู้นเชื่อม มือตัวนี้เชื่อมเครื่องไม่มีนะครับ คือ เราสามารถเชื่อมได้ทุกข้อทุกข้องอทุก ทุกมุมทุกเหลี่ยมนะครับ เราเชื่อมด้วยเครื่องทั้งหมดครับ อ่า เชื่อมได้ทุกมุมทุกเหลี่ยมนะครับ ทำไมถึงเชื่อมเครื่องสังเกตได้ครับ ตามดจะไม่มีให้เห็นเลยครับผม ตามดจะไม่มีให้เห็น จบปัญหาเรื่องตามดแล้วสามารถไล่ และปล่อยแก๊สด้านใน ไม่มีปัญหาเรื่องการรั่วซึมครับ รอยต่อของเราจะทุกชุดเราจะบานก่อนเราค่อยทำการเชื่อมนะครับ จะไม่มีท่อเกยกันให้เห็นแม้แต่จุดเดียว สังเกตดูรอยเชื่อมของเราจะเสมอกันทุกจุดนะครับ ไม่มีการเชื่อมมือนะครับ เชื่อม เชื่อมเครื่องทั้งหมดเลย ได้งานที่ได้มาตรฐานแล้วก็ สวยงามด้วยครับ ทุกจุดครับ อันนี้คือ ปัดเงา นี้ลูกค้าสั่งเป็นปัดเงา ตัวนี้ตะเข็บเป็น ตะเข็บไม่ได้ปัดนะครับ ตัวนี้ตะเข็บจะคงเหลือครับ ตัวนี้ ตัวนี้เชื่อมแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เก็บ เพิ่งลงน้ำยาล้างตะเข็บเชื่อมไป เหลือปัดเงาครับ อ่า เหลือเก็บงาน มีหลายแบบนะครับ แบบด้านก็มี แบบยิงทรายก็มีครับ แล้วแต่ลูกค้าสั่งเข้ามาครับ สังเกตได้รอยเชื่อมจะเนียนเสมอกันทุกจุดครับ ไม่มีว่าข้อ ข้อนี้เชื่อมเครื่อง ข้อนี้เชื่อมมือเชื่อมอะไรนะครับของเรา เชื่อมได้ทั้งหมดทุกมุมครับ ของเราเชื่อมได้ทั้งหมดทุกมุม ต่อให้เป็นท่อฟันเราก็เชื่อมได้ครับ แบบละเอียดยิบเลยก็เชื่อมได้ครับ รอยต่อแบบท่อฟันเลยก็ได้ ละเอียดยิบเลยก็ เป็นป้องเป็นป้อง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  ได้ทุกมุมครับ ไม่มีว่า อันนี้มันเป็นการเชื่อมเครื่องนะครับ ผมจะเน้นรอยเชื่อมที่ห่างกัน มันจะเกิดรอยเชื่อมที่สวยครับ เป็นตะเข็บเชื่อมครับ ผมจะไม่เดิน ผมจะไม่ได้เดินแบบถี่ๆให้ดูนะครับ ผมจะไม่เดินแบบถี่ๆให้ดูครับ จะไม่ได้เดินแบบถี่ๆให้ดู เพราะว่าอันนี้โดยความคิดส่วนตัวนะครับ ถ้าเราเดินแบบถี่ๆเลย มันจะไม่เห็นเอกลักษณ์ไม่เห็น ความสวยความงามของรอยเชื่อมไม่เห็น รอยต่อของรอยเชื่อมครับ เราจึงเน้นให้ตะเข็บมันห่างเพื่อได้โชว์รอยเชื่อม เพื่อให้มองเห็นตะเข็บเชื่อมได้ชัดเจนครับ แต่ถ้าใครต้องการแบบละเอียดยิบลากยาวเหมือนท่อมอไซค์ก็ทำให้ได้ครับ แต่ ลักษณะนั้นคือ ก็อย่างที่บอกมันจะไม่ได้เห็น ตะเข็บเชื่อมแบบนี้ครับ มันจะไม่ได้เห็นตะเข็บเชื่อมครับ อ่า ครับใครสนใจก็ทักเข้ามาครับ เพราะช่วงนี้ผมก็รอของอยู่กำลังจะออกโคราชครับ รอของอยู่ ของยังมาไม่ครบเหลืออีก เทอร์โบอีกสองลูกครับ ถ้ามาปุ๊บผมก็ออกทันทีครับคาดเคลื่อนไปหน่อยก็อย่าว่ากันเด้อลูกค้า เหลือเทอร์โบ รอเทอร์โบอีกสองลูก เดี๋ยวเข้ามาก็จะลุยกันเลย ครับ เทอร์โบ รถแต่งมีนะครับ รถแต่งพวกกระบะ หนึ่งจุดเก้า ตรงรุ่น สี่สี่ ตรงรุ่นไอ้ ปากสามพันตรงรุ่นพวกนี้ครับ คือแบบไม่ต้องแปลงอะมีนะครับไอ้พวกนี้จะเป็น โบ หกล้อสิบล้อครับ โบใหญ่ครับผม อ่า พวกนั้นจะเป็นโบใหญ่ อ่า เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น เอ อาร์ สี่สอง ครับ ใส่หกล้อได้ใส่ ใส่รถแทรกเตอร์ได้ครับ เอ อาร์ สี่สอง ครับ ใส่กระบะ ใส่หกล้อสิบล้อได้ สิบล้อคงไม่ถึงขนาดนั้นครับ ตัวนี้ใส่หกล้อ หกล้อรถเล็กบ้านเราครับ ใส่ได้ แล้วก็ใส่แทรกเตอร์ ใส่ได้ครับ พวกนี้สี่สองตัวนี้จะ มากับพวกรถฟอร์ดโรงงาน อ่า รถนิวแลนด์โรงงานครับ อ่า สเปคใกล้เคียงกัน ครับ เดี๋ยวให้ดู โบ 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 โบรถเกี่ยวเดี๋ยว รูปไหนเอ่ย โบรถเกี่ยว โอ้ อยู่บนชั้น เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเอาลงมาให้ดู รกนิดนึงครับ เพราะว่าลุยงานช่วงนี้ยังไม่มีเวลาเก็บ มัวแต่เก็บเดี๋ยว ไม่ทันส่งกันพอดีว่าทุก ดันทุกวันครับ ดันแบบ ดันแบบ โอ้โห ดึกทุกวัน แต่เราให้ดูครับ อันนี้จะเป็นโบรถเกี่ยวครับ อ๋อไม่ใช่ ตัวนี้เป็น หยิบผิดกล่องครับ ตัวนี้เป็น อะไรนี่ เอฟ ห้า ครับ เอฟ ห้า เอฟ ห้า ห้า ตัวแต่งครับ เอฟ ห้า ฝาดำครับ น่าจะเป็นอีกกล่องหนึ่ง เดี๋ยวสักครู่ครับ อ่า นี่กล่องนี้ครับ อ่า ตัวนี้จะเป็น เอช เอ็กซ์ สี่สิบ ครับ ใส่รถเกี่ยว ใส่รถสิบล้อได้ครับ ที่เป็นเครื่องใหญ่ ใส่รถ หกล้อดำได้ครับ ตัวนี้จะเป็นโบค่อนข้างใหญ่เลย สี่ศูนย์ห้าศูนย์ เรามีนะครับ สั่งได้ครับ อยู่บนชั้น เอช เอ็กซ์ สี่สิบ เอช เอ็กซ์ ห้าสิบ กาเลต มีนะครับ สั่งได้ ครับ ชิ้นไหนที่เราไม่มีลูกค้าก็สามารถสั่งได้ครับ ของเยอะไม่รู้ว่าเอาไปลงไว้ไหนบ้าง กองเปียกก็มีอีกเพียบครับ ลงเพิ่มตลอดครับ กองเปียกนะครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่สั่งเข้ามาครับ กองเปียกขายดีครับ กองเปียก โอเคครับผม ใครสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับ สวัสดีครับ